สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มา พบกับผมอีกแล้วนะครับกับพ่อค้าปาท่องโก๋ ในช่องอาทิตย์ CHANNEL แล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งครับที่เป็นแฟนเพจเนาะกับช่องปาท่องโก๋ CHANNEL นะครับทาง Facebook เนาะครับผม วันนี้ก็มี มาตอบนะครับคำถามท่านผู้ชมหนึ่งเรื่องนะครับเนาะที่ถามเข้ามา เรื่อง น้ำเต้าหู้นะครับเนาะ ท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าคราบน้ำมันคืออะไรนะครับ ที่พ่อค้าได้บอกไป ว่า น้ำเต้าหู้นี่สิ่งสำคัญคืออย่าให้ โดนน้ำมันนะครับ เนาะน้ำมันพืชน้ำมันอะไรก็ช่างนะครับเนาะ น้ำเต้าหู้เขาจะจับกันเป็นตัวทันทีนะครับ เหมือนหม้อเราล้างไม่สะอาดหรือว่า ฝอย ฟองน้ำอะไรนะครับที่เราใช้ล้างหม้อเนี่ยถ้าเราไปล้างภาชนะอย่างอื่นเนาะเหมือน กระทะทอดปลาทูอะไรอย่างนี้นะครับนั่นคือคราบน้ำมันนะครับนะที่พ่อค้าได้อธิบายไปคราบน้ำมันนะครับ เหมือนเราใช้ครัวรวมอย่างเงี้ยบางที่เนาะบางท่านก็ใช้ครัวรวมกัน ครับทำกับข้าวทำของขายครับเป็นครัวเดียวกันอย่างนี้นะ นี่แหละคือคราบน้ำมันนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจนะครับที่พ่อค้าพูดว่าคราบน้ำมันนะครับก็เลยถามมาเนาะว่าคราบน้ำมันคืออะไรพ่อค้านะครับเนาะ คราบน้ำมันก็คืออาจบางครั้ง เราไม่ได้ ตั้งใจให้มันเป็นคราบนะครับบางครั้งมันกระดอนกระเด็นอะไรไปตรงไหนก็เราก็ไม่รู้ไม่ทันได้เห็นอย่างนี้นะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นไปได้ ครั้งก็ติดไม้ติดมือไป นะครับ นี่ก็มีส่วนนะครับเนาะเพราะว่าพ่อค้าเคยนะครับมีประสบการณ์มาแล้วเนาะพ่อค้าก็เป็นครัวรวมนะครับ ก่อนที่พ่อค้าจะต้มน้ำเต้าหู้เนาะพ่อค้าได้ทอดปลาทูก่อนนะครับเนาะทอดปลาทูกินข้าวกันตอนเย็นนะครับ น้ำอะไรก็มาต้มก็ทำแบบ นั่นแหละครับคราบน้ำมันนั่นแหละครับที่มันกระเด็นไปตรงไหนก็ไม่รู้ลงในน้ำลงในก๊อกลงใน อะไรอย่างนี้นะครับ เนาะ มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับเนาะ นี่ก็พ่อค้าก็ใกล้จะเก็บแล้วครับ น้ำก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ ไอ้ นั่นแหละครับมาพูดมาอธิบายกันถึง เรื่องคราบน้ำมันนั่นแหละครับที่ ท่านผู้ชมถามกันเข้ามาเนาะนั่นแหละครับ คราบน้ำมันก็มัน มาจากปัจจัยหลายๆอย่างนะครับเนาะ คำว่าคราบน้ำมันคำว่าน้ำมันนะครับเนาะ แล้วก็ที่น้ำเต้าหู้เสียก็จะมี อะไรอะ บางทีก็อาจล้างถั่วไม่สะอาดอย่างนี้นะครับเนาะ ล้างถั่วไม่หลายรอบ ช่วงนี้พ่อค้ากับแม่ค้าก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรเลยนะครับเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่หายดีนะครับ มีเรื่องมาฝากแค่นี้นะครับมาอธิบาย จะพิมพ์ต่อไปก็อาจจะไม่เข้าใจกันอีกนะครับเนาะว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ มีหลายอย่างเนาะ คำว่าคราบน้ำมัน บางท่านอาจจะเป็นครัวแยกนะครับเนาะที่ทำ น้ำเต้าหู้ไว้ต่างหากอะไรไว้ต่างหากอย่างนั้นก็ดีนะครับเนาะ ครับบางคนบางที่บางคนมันไม่มีสถานที่นะครับเนาะมันก็ เลือกไม่ได้นะครับเนาะ ครับมาจุดนี้ก็ไม่ต้องดราม่าใส่กันนะครับเนาะ ครับ ก็มาบอก อันไหนที่เป็นข้อดีก็เก็บไว้นะครับไอ้เป็นอันไหนที่เป็นข้อเสียก็ ว่ากันไปนะครับ นี่ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะมาอธิบายให้กันฟังนะครับ นี่ลูกค้าก็มาซื้อน้ำกับแม่ค้า นะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ฝากช่องด้วยนะครับฝากช่องอาทิตย์ Channel กับช่องปาท่องโก๋ Channel นะครับทางแฟนเพจเนาะ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ